บ้านเดี่ยวสองชั้นหลังใหญ่ๆแบบนี้งบ สองหมื่น ปลายๆได้อะไรบ้างมาดูค่ะ SPF_Curtain สวัสดีค่ะ วันนี้เป้ก็อยู่ที่หมู่บ้านอาเวหนองจอกนั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่าวันนี้จะทำอะไร ม่านจีบนะคะ ประตูบานใหญ่ๆเป็นม่านสองชั้นนี่ค่ะ หนึ่งจุดข้างๆ แล้วก็มีในห้องนี่นะคะ ผ้าม่านค่ะ ม่านจีบนะคะ นี่ ม่านม้วนแบ็คเอาท์นะคะ ตรงนี้ค่ะยังไม่หมดมูลี่ก็สวยเข้ากับบ้านมาก นี่ นี่ก็จะเป็นโถงบันไดนะคะ อลังการสุดๆหน้าต่างน้อย นี่ก็เป็นม่านม้วนม่านม้วน อันนี้ก็จะเป็นประตูออกค่ะ สวยมาก ห้องเล็ก นี่ค่ะ เป็นห้องใหญ่ ม่านม้วน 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 ม่านม้วนค่ะ แล้วก็ม่านจีบสองชั้นตรงนี้เลย สวยมาก บ้านสวยๆ ก็ต้องคู่กับผ้าม่านสวยๆ แบบนี้สิคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะสำหรับใครที่สนใจก็มาปรึกษาเราได้นะคะ ถ้าใครมีงบเท่าไหร่ก็ทักมาคุยกันได้ เราทำราคาให้ได้หมดเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย